สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานะอีกแล้วนะคะในช่อง 40 Young Jaew ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขออนุญาต Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year สำหรับทุกคนเลยนะคะ ในช่วงนี้แน่นอนค่ะ เป็นช่วงเทศกาลหลายๆคนนะคะ ถ้ายังไม่มีไอเดียในเรื่องของการซื้อของขวัญนะคะ วันนี้พี่มีสกินแคร์แล้วก็เมคอัพมาแนะนำกัน มาเริ่มกันตัวแรกเลยนะคะ ก็น่าจะเป็นในกลุ่มของนะคะเมคอัพของสาวๆนี่แหละ ถ้าเราอยากจะซื้อให้ตัวเองนะคะ หรือซื้อให้เพื่อนสาวนะคะ เป็นของฝากค่ะ ตัวหนึ่งที่พี่แนะนำนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวใส่ชื่อเต็มไว้ให้นะคะ เป็นเพอริพาร่ารุ่นที่เป็น tint รุ่นนี้นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่พี่ชอบมากที่สุดและมีแนวโน้มว่าน่าจะติดเป็น top นะคะสกินแคร์นะคะแล้วก็เมคอัพที่ดีที่สุดของพี่ของปีที่ผ่านมาเลยนะคะ เนื่องจากว่าเขามีความติดทนมากนะคะ สีสวยแล้วก็ไม่ทำให้ปากเป็นร่องนะคะ แล้วก็เป็นขุยรวมถึงไม่ matte จนเกินไปและที่สำคัญราคาก็ย่อมเยาเหมาะมากสำหรับในช่วงของโควิดนะคะ ที่เราต้องใส่แมสแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็น lip tint นะคะที่ไม่ติดแมสแล้วก็ราคาไม่แพงเวลาซื้อเป็นของฝากเนี่ยก็ดูน่ารักแล้วก็น่าประทับใจสำหรับคนที่ได้รับแน่นอน มาในส่วนตัวที่2นะคะในเรื่องของการบำรุงริมฝีปากก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ค่ะลิปตัวที่พี่แนะนำนะคะ ราคาย่อมเยาและคุณภาพยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ในราคาหลักร้อยนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ เป็นของ Estee Lauder นะคะ ชื่อเต็มก็คือ Pure Color Envy Lip Repair Potion นั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้เขาได้ออกมาเป็นขนาดไซส์ใหญ่นะคะ ก็คือ 2 เท่าของอันนี้ซึ่งราคาเนี่ยหลักพันนะพี่คิดว่าแพงไปจ้ะเขาก็ฉลาดนะย่อขนาดลงมาให้เป็นขนาดเล็กที่สามารถพกพาได้สะดวกแล้วก็ราคาย่อมเยารับรองว่าซื้อเป็นของฝากต้องประทับใจผู้รับแน่นอน ในส่วนของการบำรุงริมฝีปากนะคะ ที่ราคาย่อมเยามาจากตัวเมื่อสักครู่ที่เป็นเอเซ่นั่นก็คือตัวนี้ที่พี่แนะนำนะคะ อาจจะเยินนิดนึงเพราะว่าเป็นตัวที่พี่ใช้จริงนะคะ ใช้จริงเลยแล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวใส่ชื่อเต็มไว้ให้นะคะ เขาเป็น dupe ของ Dior Lip Glow นะคะ นั่นก็คือของ Innisfree นั่นเองค่ะ เป็นลิปที่มีความใสๆนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีสีสักเท่าไหร่จะเป็นสีจางๆประมาณนี้นะ พี่บอกเลยว่าเป็นลิปบำรุงริมฝีปากที่ราคาย่อมเยาหลักเนี่ยน่าจะประมาณ 200 นะคะ แต่คุณภาพในเรื่องของการบำรุงริมฝีปากนี่คุณภาพหลักล้านเลยนะคะ แล้วก็มีให้เลือกมากมายหลายสีเลยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะ ของขวัญที่พี่แนะนำสำหรับการซื้อฝาก ค่ะในเรื่องของการบำรุงริมฝีปากแล้วก็เมคอัพไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นตัวที่เป็นของขวัญปีใหม่ที่จะสามารถสร้างความประทับใจให้กับสาวๆได้นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองจ้า เป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่ชอบมากเลยนะคะ เป็นน้ำหอมรุ่นที่พี่ติดมากที่สุดในปีนี้นะคะนั่นก็คือของแอนนาซุยนะคะแฟนตาเซีย Mermaid นะจ๊ะต้อง Mermaid นะจ๊ะถ้าเป็นยูนิคอร์นไม่ใช่จะเป็นสีทองอันนั้นกลิ่นพี่ไม่ค่อยอินเท่าไหร่แต่ตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็น mermaid สีเงินนะคะ วิธีสังเกตง่ายๆก็คือขวดด้านบนนะคะเขาจะมีรูปนะคะเป็นนี่รูปแบบนี้นะคะนางเงือกด้านบนแบบนี้จ้ะอันนี้เนี่ยเขามีขายต้องหาร้านที่นะคะไว้ใจได้เดี๋ยวพี่จะลองใส่ลิงก์ร้านไว้ให้ใต้ description นะคะ ราคาหลักร้อยพี่ซื้อมาประมาณไม่เกิน300นะคะ แล้วเป็นน้ำหอมที่สาวๆทุกคนต้องชอบเป็นกลิ่นที่สะอาดสดชื่นหอมแล้วก็ขวดสวยด้วยนะคะ เหมาะการเป็นซื้อนะคะ การซื้อเป็นของขวัญในช่วงปีใหม่มากๆเลย ในส่วนของน้ำหอมอีกหนึ่งกลิ่นนะคะ ถ้าใครบอกว่าแอนนาซุยราคายังสูงไป มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เขาฮิตมากๆนะคะ ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะ นั่นก็คือของอันนี้นั่นเองจ้า เป็นของ Bear and Baby นะคะ กลิ่นแป้งเด็กในราคาหลักสิบเท่านั้นเองนะคะ ก็สามารถซื้อให้น้องๆหนูๆเป็นของฝากได้เลย พี่จะบอกเลยว่ายอดเยี่ยมนะคะ ไม่ทำร้ายตัวเองแล้วก็คนรอบข้างและที่สำคัญกลิ่นค่อนข้างสดชื่น แล้วก็เป็นกลิ่น top hit ใน TikTok นะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมาตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งน้ำหอมที่แนะนำ ผ่านไปแล้วนะคะในเรื่องของน้ำหอมรวมถึงสกินแคร์บำรุงริมฝีปากนะคะแล้วก็ lip tint ต่างๆค่ะ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราขาดไม่ได้แล้วยังจำเป็นต้องใช้ต่อเนื่องนะคะ ถึงแม้จะผ่านปี 2563 ข้ามเข้าสู่ 2564 แล้วก็คือตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะก็คือเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์สำหรับฉีดนะคะทำความสะอาดมือนั่นเองค่ะ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ยังจำเป็นที่จะต้องพกติดตัวอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้บอกว่าโควิดเราจะหายไปแบบ 100% เพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันแน่นอนค่ะสเปรย์แอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่สำคัญ ตัวนี้นะคะพี่ชอบมากเพราะว่าอย่างแรกเป็นกลิ่นแป้งเด็ก เป็นกลิ่นที่ละมุนแล้วก็หอมนะคะ อย่างที่สองนะคะใช้แล้วมือไม่ตึงนะ แล้วก็เป็นขนาดพกพาสะดวกรูปร่างนะคะ มีความแบนแบบนี้สามารถพกใส่ในกระเป๋านะคะ ของคุณผู้หญิงที่เป็นใบเล็กๆ ก็สามารถใช้ได้แล้วที่สำคัญนะคะ ราคาไม่แพงหลักสิบเท่านั้นเองใช้ได้นานมากๆนะคะ แต่ที่พี่ชอบสุดๆ คือใช้แล้วมือไม่ตึงนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของฝากที่เราสามารถซื้อแจกเพื่อนๆทั้งออฟฟิศได้เลยสำหรับ Lifesaver สเปรย์แอลกอฮอล์ตัวนี้ เราทำความสะอาดมือนะคะด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์ไปแล้วนะคะถึงแม้ว่ามือจะรู้สึกว่าไม่ค่อยตึงแต่พี่คิดว่ายังไงการใช้ครีมนะคะหรือ hand cream บำรุงมือเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่จ้าอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่พี่ชอบมากๆแล้วเหมาะกับการซื้อฝากแล้วเขาก็มี packaging ที่เป็นกล่องมาแบบนี้ให้ด้วยนะจ๊ะนั่นก็คือของ Huxley นั่นเองนะคะในรูปแบบของ hand cream เขาจะมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะอันนี้เป็นกลิ่นเดี๋ยวพี่ใส่ชื่อไว้ให้นะคะเป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่พี่ชอบมากๆเลยพี่ก็ติดม มากๆนะคะ ข้อดีของ hand cream ตัวนี้นะคะ อันแรกคือราคาย่อมเยาไม่แพง อย่างที่ 2 ให้ความชุ่มชื้นกับผิวมือได้ดีเยี่ยม แล้วข้อที่ 3 ที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือใช้แล้วไม่ทำให้เกิดอาการเป็นสิวนะ เพราะว่าพอเราทามือเสร็จแล้วเนี่ยมือเราต้องมีการเผลอไปสัมผัสกับบริเวณใบหน้าบ้างแหละนะคะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดีเพราะว่าเขาเป็นออร์แกนิกแบรนด์เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าใช้แล้วบำรุงมือดีนะคะ ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะ กลิ่นหอมละมุนสดชื่น packaging ดีเยี่ยมแบบนี้ก็เหมาะเลยค่ะ กับการซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ และผลิตภัณฑ์สุดท้ายนะคะ ก็ยังเป็นของแบรนด์ Huxley นั่นเองค่ะ แต่มาในรูปแบบของสเปรย์แบบนี้นะคะ ที่เป็น mist ค่ะ ที่ใช้บำรุงนะคะ ผิวหน้าระหว่างวันนะสำหรับคนที่เป็นผิวแห้ง ผิวขาดน้ำเนี่ยพี่บอกเลยว่าดีมากๆนะคะ แล้วก็ขนาดเล็กพกพาสะดวกราคาย่อมเยานะคะ อันนี้สาวๆหนุ่มๆใช้ได้หมดเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งโดยเฉพาะช่วงที่อากาศเย็นแบบนี้เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ดูดีนะคะ ดูมีราคานะคะ แต่จริงๆราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีเยี่ยม และนี่แหละค่ะก็คือทั้งหมดของไอเดียการนะคะซื้อของฝากนะคะในช่วงปีใหม่ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็ก่อนจากกันนะคะ ก็ต้องขออนุญาตฝากแฟนเพจของพี่ด้วยค่ะ ชื่อเดียวกับช่องเลยนะคะ คือ 40 Young Jaew แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านนะคะ ในการให้กำลังใจค่ะ ในการกด subscribe ปุ่มนี้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยค่ะ จะได้ติดตามคลิปดีๆ ที่พี่จะลงทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา 9 โมงตรงพบกันค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าปีหน้าพี่จะลงคลิปให้ถี่มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในวันธรรมดาก็อาจจะมีคลิปด้วยจ้า ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนจากกันก็ต้องขอ Merry Christmas and Happy New Year อีกครั้งขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ของปุ๊กปิ๊กนะคะกระมุกกระมิก มุกกระมิกเลยค่ะ ก็ขอให้ปีหน้านะคะ ขอ